เบ้อพี่น้องเบิ่งนำกันบนนี้ สร้างหลางอยู่มีแต่ดอกผักหวานทั้งนั้นเลยครับนี่
โอ้ย สะใจมากเลย ยุ้มเอายุ้มเอาเลยเด้พี่น้อง บ่มีใบแก้มเลย ดอกผักหวาน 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 มึงเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาเลย มาถึกถึกเวลาค่ะท่านเวลาค่ะ ห้าลังต้นจะกำลังเป็นดอกติ๊ปิ เมียนหมดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ใส่ถุงก้อน ดอกมันงามค่ะ สวัสดีค่ะ
สิหมานคือเก่าบ่ติไป
นะ แหกมันของเฮาเป็นจุ่มเลยเด้พี่น้อง นี่หยอดอ่อนเลยค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ส่วนมาก คนมาเด็ดเนาะ
ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง มันมัน อู้ เขาแหกมันอยู่น้ำมัน ถอดยอดออกจาก ดินเลย งามครับ ไหนพี่น้องกำลังแตกออกจากดินกันนี้นี่ มันเสียงยอดมันไวไหม เนี่ย แต่ยอดใหญ่ๆแหนมเบิ่งอันไกลๆบ่เห็นเลยแดงจึ้งครึ่ง มันเสียงไว้เนาะวรรณภาจะ เปิดให้เบิ่งเนาะแหน่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ยอดไหม พูดไหน
แต่อวบๆใหญ่ๆยาวๆอ้าว
แม่น เอากันดอก นี่เดี๋ยว พูดนะ
เห็นเบิ่งอยู่ไกลว่าแม่นมีแต่ใบอะเนาะ
โว้ยว่าแม่นมันเหี่ยว
ว่าแม่นเหี่ยวแม่นใบเหี่ยว
ต้องย่างเข้าใกล้ๆมาเปิดเบิ่งเบิ่งเด้อพูดนะ พูดนะ แม่นหมดเด้นี่ พูดนะ กอละกำพูดเด้ว่าธรรมดาเด้อย่าว่ามันเหี่ยว ตั๊กแตนก็กินน้ำเลย อ่อนอ่อนยาวน้ำหนาวน้ำ อืม พี่ เอาซะเถอะ
โอ้ย
หมากมัน
แม่นบ่ครับ
ดอกมัน
ต้นนี้มีทั้งดอกทั้งยอดสาววรรณภาว่า
เต็มต้นเลยมา
พุ่นนะไปเบิ่งครับ แต่รู้สึกว่าจะออกดอกเต็มเลยครับป้าด ดอกก็สุดยอดเด้อครับ เปิดดอกแล้วก็ต้องออกหมากเนาะ
งามคัก
บ้าพี่น้องเบิ่งนำกันบนนี้ สร้างหลางอยู่มีแต่ดอกผักหวานทั้งนั้นเลยครับนี่ต้นนี้เบิ่งต้นนี้เบิ่งต้นนี้ ต้นแม่นเบิดครับต้น อ่าแต่เกิดว่าเป็นหมากนี่ต้นสิหักพุ่นแล้วครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ว้านี่ก็ของแซ่บอีกแบบหนึ่งเลยครับ ดอกกระแสบยอดกระแสบหมากกระแห้งแสบเอา มาเก็บกันครับมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องขา นี่ นี่ ของแซ่บเลยค่ะพี่น้องวรรณภาสิเก็บใส่ถุงใส่กระตายานมันหลอด ใส่กระตา
อย่าบังไอ้ที่มือ ข่อยก็อยากเห็นน้ำ
เก็บใส่ถุงแล้วมันสิรอดกับตาเนาะ นะ สะอ่อนเก็บง่ายพร้อมเด้อมันยุงสิ มันกอดกันอยู่สิมันงามยาวพอดี ดีเลยค่ะพี่น้อง เต็มต้นเลยเดี๋ยวเขามาลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ หาหมองเก็บเด้อมื่น มื่นหลายๆหลายๆใช่แล้วนี่บอก โอ้ย สะใจมากเลยยุ้มเอายุ้มเอาเลยเด้พี่น้อง ว่ามีใบแก้มเลย ปาด ปาดสะใจต้นนี้ ต้นเป็นตาได้พี่น้อง นี่ค่ะ งามหน่อยสมเนาะ
ครับอ้าย
มันพาเสียวใส่ถุงมันสิหลอดหูกับตานี่ ดอกผักหวานดอกผักหวาน ปาด ดอกผักหวาน มึงเนี่ยค่ะพี่น้อง บ่ได้เก็บยากเด้ ยุ้มเอายุ้มเอาเลย มาถึกถึกเวลาคักท่านเวลาคัก ห้าลังต้นจะกำลังเป็นดอกติ๊ปิ เมียนหมดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ท้องห้อง
หิวข้าวแล้วบ่
หิวข้าวแล้ว
มาฟ้าหิว
ข้างล่างเป็นจังไดน้อ บ่าวสวงเก็บข้างล่างจ้ะพี่น้องวรรณภาอยู่ข้างบน ไอ้สวงเอาถุงมาใส่เนี่ยกระตามาใส่เนี่ย ใส่ถุงก่อน พูดนะ แผนกใส่ถุงเนาะพี่น้อง พูดนะพี่น้องค่ะโอ้ยวรรณภาสอน กำเอารถ ขันเพิ่นเป็นหมากนี่ แห้งแสบด้วยจ้ะพี่น้องหมากพวกหวานมันจะเหมือน เป็นเงาอย่างซี่ละเป็นดอกเป็นช่อเป็นช่อเป็นหมากเหมือนหมากอหย่างก่อนสอง
หมักไฟ เหมือนหมักไฟเลยครับ
คือบอกไฟเลยเด้พี่น้อง
ครับเป็นพวงขนาดเนาะ แต่ว่าเป็นหนึ่งแล้วป้าด
หนึ่งอ้อมใส่สิ้นโอ้ยแซ่บ หวานมันพร้อมเด้บ่ธรรมดา
ครับ วิตามินสูงเนาะ
ทั้งหวานทั้งมันเด้พี่น้อง อืองามคักไอ้สอง ได้แต่เอ
ซ้อน้
ยได้แต่อ่อนซ้อนเนาะ
ซ้อนครับพี่น้องเอ้ยพ่อคน
แดดก็ออกเพราะแดด
สาววันพ่อจะดีใจหุ่มๆเลย
ดีใจแล้วเนาะเอาเอาถุงมาใส่ นะ นะ บ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้ จะได้ยังสิเก็บหมดเดี๋ยวนี้ งามคักค่ะพี่น้อง ภาพสะดุดจังไดก็ขออภัยเด้อค่ะมันห่อนแฮง โอ้ยจะเอาจังไดเนี่ยเนาะ จะเป็นงาม ไง แต่ดอกมันเนี่ยนี่ อืม เสร็จละ งามันผิด แม่นเมิดเลยพี่น้องว้าย จะแม่นสะออน เก็บซอยกันมาเก็บซอยกัน พุ่นนะ แม่นหมดแม่นหมดหมากมันดอกมันแม่นหมดเลย พุ่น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  เต็มต้นอยู่พี่น้อง อื้อไง โอ้ยมีแต่อันเดียวเนาะ
ครับ
นะ ถ้าอยู่บ่มีเผิง <laughs> ผู้เที่ยเผิงสิมาตอมนำเด้ ปวดเอวแล้วเด้อ ขึ้นเทิงต้นมันได้อยู่นี่ มากโลนได้สเนาะ
ครับ โอ้ในในเด้อสาว
ใส่ นี่ป่ะ
ในพุ่นละแม่นครับ ยื้อมือเข้าไปเลยพุ่นล่ะ
แม่นหมดนั่นละ เอาเทละงาก่อนมันจังบ่หลงอะนะ เอาละ มันเป็นหมากเนี่ย โอ้ยได้ปักหลาย อึ๊บลงอยู่เด้อบัดนี้ หาต้นเดียวเด้อจ้าละกะ อันยอดมานำน้อยสังเนาะ
ครับ
ยอดวรรณภาก็บริไทย เป็นบางส่วนไอ้สวงเก็บมาตืมกันค่ะวรรณภานำเอาต้นเดียวนี่ ดอกมันนี่ ได้ถุงบางใหญ่เนี่ยค่ะพี่น้อง ดอกมันงามค่ะ งามค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามวรรณภาค่ะทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะเนาะวรรณภาพาลุยมือนี่ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับบ้านไปหนึ่งไปแกงเฮา
มันคือเก่าค่ะ
หมานทั้งยอดทั้งดอกมื้อนี้โอ้เสียแต่บ่ทันได้หมาก <laughs> อาจารย์ครบเลย
หมากอีกจักเดือนพุ่นแล้วเนาะ
ครับผม
จะเป็นหมากค่ะ
ครับ
ว้ายติดแขนฉัน ไป
ไป